วันละสิบคน วันละสิบคนนะคะ วันนี้สิบคนพรุ่งนี้อีกสิบคนนะคะ ก็คือสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่อันนี้เราก็จะสอนวิธีการแชทหลังบ้าน เอาเข้ามาซื้อสินค้าเรา product เราก็คือเครือข่ายนี่แหละค่ะแนะนำตัวเองนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะ แล้วก็แนะนำเดี๋ยวจะสอนไม่ได้ถ้าพูดหมดเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีใครมาเรียนอ่านะคะดังนั้นตรงนี้ต้องใช้เกิดประโยชน์บางคนมีเป็นหมื่นหนุนเพราะอะไรทำไมเขาถึงติดตามเราคะ
ก็เราก็ต้องไปติดตามดู
อ่ะเพราะเราติดตามเขาด้วยทำไมถึงติดตามพี่ใหญ่อย่างนี้ดีกว่าทำไมทุกคนไม่ไปติดตามคนอื่นทำไมถึงดังอยู่กับพี่ใหญ่อ่าทำไมถึงติดตามพี่ใหญ่คะพี่ใหญ่มีอะไรดีคะนอกจากความหล่อแล้ว อยากสำเร็จอ่ะยังไงอีกคะทำไมถึงติดตามพี่ใหญ่เอาเอาคนที่อยู่กับพี่ใหญ่นานๆดีกว่าทำไมถึง follow up ทำไมถึง follow พี่ใหญ่อะไรคะ
ก็ที่ติดตามพี่ใหญ่เพราะสิ่งที่พี่ใหญ่มีประสบการณ์มีความรู้แล้วก็สิ่งที่เราเดินตามมาเรายังรู้ไม่หมดก็เราก็อยากสำเร็จเหมือนพี่ใหญ่
ทุกคนได้ยินใช่ไหมคะอ่ะปรบมือให้พี่ดาหวันค่ะ นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าคอนเทนต์ของพี่ใหญ่โดนเราถูกไหมคะการสร้างตัวตนของพี่ใหญ่ในระบบออฟไลน์สร้างมาสามสิบปีแล้วถูกไหมคะวันนี้จะเอาไปอยู่ในบนออนไลน์เนี่ยทำคลิปเดียวอ่ะก็ติดไวรัลแล้วค่ะแล้วเผลอๆจะมีคนติดตามอีกเป็นล้านค่ะถูกไหมคะต่อจากยิ่งใครมีตัวตนบนออฟไลน์อยู่แล้วการที่จะขึ้นไปแขวนอยู่บนออนไลน์ง่ายมากนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้พอเราเอาตัวตนอ่ะเราทำยังไงทำคลิปทำ storytelling เล่าเรื่องนะคะเดี๋ยวจะมีเริ่มคนติดตามเขาจะเริ่มรู้ว่าเมื่อใหญ่เมื่อก่อนพี่ใหญ่เป็นอะไรโน่นนี่นั่นไปเรื่อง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 เดี๋ยวนี้เขาทำเป็น story เป็นหนังนะคะคลิปละสามนาทีสามนาทีสามนาที อี พี หนึ่ง อี พี สองเดี๋ยวก็จะมีคนติดตามเป็นล้านต่อจากนั้นค่ะเราก็รวม เอฟ ซี เราสิคะมาที่นี่ดีไหมคะดีไม่ดีปรบมือค่ะเนี่ยเราจะสอนค่ะนะคะการตัดต่อเรื่องเหล่านี้นะคะโอเคค่ะทีนี้อันนี้แค่พอหอมปากหอมคอนะคะมาดูตารางเรียนเรานะคะตารางเรียนเรานะคะก็จะมีเดือนกุมภานะตารางเรียนเราก็จะมีตามนี้ถ้าคนถ่ายไว้ก่อนนะคะถ่ายถ่ายนะคะจะได้เลือกจัดกลุ่มกันมาเรียนสิบ สิบคนต่อรอบนะคะ อี พี หนึ่ง เรียน เอ ไอ อย่างเดียวเราจะเรียนทุกวันพฤหัสนะคะ สิบสอง สิบเก้า ยี่สิบหก กุมภา อี พี หนึ่ง วันศุกร์นะคะวันที่หกวันที่สิบสาม ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด กุมภาแล้วก็ อี พี สอง ต้องผ่าน อี พี หนึ่ง ก่อนนะคะเราจะเรียนสี่วัน นะ อี พี สอง ให้เราเอา อี พี หนึ่ง ทั้งชุดทั้งหมดมารวมกันเลยนะคะ เราจะได้สนุกทีนี้เรียนคอนเทนต์สนุกมากเรียนตัดต่อสนุกมากไม่ได้มานั่งฟังแบบนี้นะคะ ทำคือวุ่นวายมากเลยเอาแล้วเอาแล้วกันอ่าเดี๋ยวจะให้อ่ามาแชร์สักหนึ่งท่านนะคะ คนที่เรียน อี พี หนึ่ง ถ้าใครจะมาเรียน อี พี สอง จะสนุกกว่า อี พี หนึ่ง สนุกมากไม่อยากกลับบ้านเลย นะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขอแชร์หนึ่งคนใครยินดีที่จะมาแชร์ อี พี หนึ่ง สักห้านาทีนะคะ อ่ะขอขอหนึ่งท่านนะคะ อี พี หนึ่ง ก่อนนะคะแล้วเราจะได้ให้ทุกคนลงตารางนะคะอ่ะขอ อี พี หนึ่งอ่ะเชิญพี่ดาวันปรบมือให้พี่ดาวันค่ะ อ่ะไปที่คลิปวิดีโอให้พี่หน่อยครับ อ่ะตัวอย่างแล้วก็จะให้พี่ดาวันอ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวให้แชร์ห้านาทีนะคะค่ะ
สวัสดีค่ะ มาช้อปปิ้งที่เจเค
ให้แชร์อะไรบ้างคะ
Mart กันเถอะ ที่นี่มีสินค้าดีๆและโปรโมชั่นพิเศษมากมาย
เรียนแค่นี้ ได้อะไรจาก จากที่ยังไม่เคยเรียนเลย
อ๋อโอเค จากที่เรียนครั้งแรกเนาะเอาแบบครั้งแรกที่โค้ชส่งโปสเตอร์ก่อน เราก็เอ๊ะทำไมเราสวยอย่างนี้ <laughs> ก็มองหาตัวเองไม่เจอก็เลยโค้ชก็เลยบอกว่าลองสังเกตดีๆเพราะครั้งแรกอ่ะโค้ชบอกว่าเวลาจะโค้ชนี่ต้องเอาหน้าตรงๆใช่ไหมคะแล้วก็สิ่งที่เราได้ก็คือสิ่งที่เราไม่มีอ่ะแล้ว เอ ไอ เขาเติมให้เราไม่ว่าจะเป็นอ่า เขาเรียกว่าอะไรเสื้อผ้าสถานที่ อย่างเมื่อกี้น้องแป๋วเนาะทำคลิปขึ้นมาจากบ้านราคา อ่า หลายสิบล้านอ่ะซึ่งเราถ้าถ้าเราไม่ได้เรียน เอ ไอ อ่ะเราก็จะต้องเอ๊ะบ้านราคานี้อยู่แถวไหนโค้ดเราก็จะต้องนั่งรถหาใช่ไหมคะเพื่อไปถ่ายแต่ตอนนี้สิ่งที่เราได้คือบางสิ่งบางอย่างที่เราทำไม่เป็นเราก็ ต้องมาศึกษาเรียนรู้ก่อนเพื่อให้เราเป็นแล้วก็ให้เข้าใจอันนี้ก็เป็นพื้นฐานนะครั้งแรกซึ่งซึ่งพี่หลอนเองก็เป็นนักเรียนที่ประมาณว่าไม่ไม่ไม่ใช่แค่ว่าเรียนแล้วผ่านเนาะเอ๊ะโค้ชคะทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ทำไมมันมันยังไม่ใช่สิ่งที่เราปรารถนาว่าเอ๊ะทำไมมันยังอะไรมันยัง มันมันยังแบบมันยังดูเหมือนไม่ใช่ที่แบบสมมติว่าตัวหนังสือก็ยัง ไม่ตรงกับที่ต้องการให้เราพูดเงี้ยโค้ชก็จะบอกว่าเราต้องรู้ว่าการเรียน เอ ไอ เนี่ย เอ ไอ เขาชอบแบบไหนเราต้องสั่ง เอ ไอ นะไม่ใช่เราไปไปอยู่ใต้ เอ ไอ อย่างเงี้ยแล้วก็ สิ่งที่โค้ชบอกเราต้องทำเป็นพฤติกรรม อย่างโค้ชว่าครั้งแรกเนาะต้องต้องทำเช้ากลางวันเย็นใช่ไหมมันก็เหมือน Key Five Success เราอะหรือระบบออฟไลน์เราถ้าเราไม่ทำต่อเนื่องสม่ำเสมอมันก็ไม่สำเร็จอย่าง เอ ไอ เหมือนกันแล้วก็อย่าง อี พี หนึ่งอ่ะโค้ชจะบอกว่าเหมือนการผสมสลัดถูกไหมคะมันยังไม่ได้สมบูรณ์ทั้งหมดเนาะมันก็จะไปต่อช็อตเป็น อี พี สองแต่ส่วน อี พี หนึ่งที่ได้ครั้งแรกก็ดูยังภาษาพี่ตะวันจะเรียกว่าเพี้ยนเพี้ยนอยู่ พอเราทำบ่อยๆมันก็เริ่มชัดเริ่มชัดเริ่มชัดแล้วก็เหมือน เอ ไอ จะจำเสียงเราจำสิ่งที่เราสั่งหรือเราให้ข้อมูลสั่งให้ เอ ไอ ทำแทนเราอ่ะเหมือนเราเป็นนาย เอ ไอ นะคะสิ่งที่พี่ตะวันได้เนาะก็ยอมรับว่าประทับใจกับกับรูปที่เรามองว่าเออเราสามารถเหมือนบางคนไม่รู้จักเราเราก็สามารถส่งภาพสวยๆไปแล้วก็เป็นคอนเทนต์ดีๆแล้วก็สถานที่อย่างเราเห็นเห็นไหมคะนี่ เอ ไอ ก็เป็นคนจัดให้เราก็รู้สึกว่าประทับใจในสิ่งที่เราเริ่มพัฒนาส่วนตัวเนาะเราเริ่มพัฒนาส่วนตัวแล้วเริ่มรู้ว่าสิ่งที่เราเรียนวันนี้เราจะเอาไปต่อยอดยังไงเราจะเอาไปทำการตลาดแบบไหนมันก็คล้ายๆกับสิ่งที่เราเรียนรู้ออฟไลน์นี่แหละเพราะฉะนั้นวันนี้ความสำเร็จของเรายุคอย่างเมื่อกี้ โค้ชแบบว่าสมัยเก่ากับสมัยใหม่เนาะพี่วันขอใช้อนุญาตใช้คำว่า โอ ทู โอ แล้วกันเนาะโค้ชเนาะก็จะกลายเป็นว่าระบบเดิมก็คือออฟไลน์ออฟไลน์ก็ยังสามารถเรียนควบคู่กับ O ที่สองก็คือออนไลน์นั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้เราถึงเราจะเคยเรียนออฟไลน์แต่เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าออฟไลน์ดีอย่างไรใช่ไหมคะแล้วเราก็มารู้ O ที่สองออนไลน์ดีอย่างไรมันก็สามารถเอามา adapt เอามา adapt กันเอามาเชื่อมกันแล้วก็มาใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ค่ะสำหรับพี่ตะวันก็ประมาณนี้ค่ะโค้ช
ค่ะท่านใดอยากจะคุยอีกไหมคะขอหนึ่งท่านค่ะสุภาพบุรุษก็ได้ขออีกหนึ่งท่านค่ะ
แป๋ว แป๋ว
หรือใครอยากจะคุยแป๊บเดียวขอคนหนึ่งนะคะเพื่อนๆที่มาใหม่วันนี้จะได้รู้นะคะเรื่องเดียวกันนะแต่ว่าเวลาสื่อสารเนี่ย
แป๋ว แป๋ว
ก็จะไม่เหมือนกันดังนั้นเวลาเราไปสปอนเซอร์ออฟไลน์อ่ะเราต้องเอาไปสักสองคนไหมเผื่อบางทีเขาเบื่อเราแล้วนะคะเขาก็อยากจะฟังบุคคลที่สองอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะขอสักหนึ่งท่านค่ะก่อนที่จะอ่า เวิร์กช็อปนะคะ อันไหนคือพี่แป๋วอันนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเค เป็นไงคะ เดี๋ยวก่อนที่พี่แป๋วจะพูดนะคลายความตื่นเต้นก่อนละลายพฤติกรรมก่อน <laughs> นี่ ดูตัวจริงกับตัวปลอมนะอันไหนตัวจริงอันไหนตัวปลอมนั่นตัวจริงเหรอ
น่าจะดีค่ะ
อ๋อนั่นตัวจริงนี่ตัวปลอม
อันนี้ตัวปลอม
<laughs> คืออย่างนี้นะคะเมื่อกี้ชอบมากเลยนะคะที่เราเรียนออฟไลน์อ่ะโปรไฟล์สำคัญเมื่อกี้พี่ดาวันบอกว่าจะไม่หวีผมไม่หวีผมไม่ทำอะไรไม่ว่าขอให้ปากแดงไว้ก่อนถูกไหมคะอ่าเห็นไหมแจ๋วก็เลยรีบทาปากสีชมพูเลยมันไม่แดงได้เนาะ <laughs> ดังนั้นก็คืออ่าบุคลิกเนี่ยสำคัญมากเขาไม่รู้บอกว่าพี่อยู่อยู่ที่บ้านใส่โจงกระเบนอะไรเขาไม่สนแต่เวลาเขาดูเขาดูแบบนั้นถูกไหมคะนี่แหละฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องสนใจเรานอนใส่ชุดตีพุงอยู่ที่บ้านได้เลยนะคะอ่ะพี่เล่าให้ฟังหน่อยสิว่าพี่เซอร์ไพรส์อะไรกับ เอ ไอ บ้างนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสุนนท์แผงมานะคะ ก็ เอ ไอ ก็คือวันนี้ก็เหมือนกับว่าเขาบอกว่าให้คุยกับ เอ ไอ ถ้าเราไม่คุยกับเขาเขาจะจำเขาจะจำเราไม่ได้แต่ว่าวันนี้หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนูทำออกมาสภาพนี้ได้ยังไง ก็คือถ้าเหมือนกับ เอ ไอ ที่อาจารย์สอนใช่ไหมคะก็คือบอกเขาว่าวันนี้เราต้องการใส่ชุดอะไร อยู่ที่ไหนทำอะไร แล้วมันก็ได้ออกมาสภาพนี้ค่ะ จากที่ไม่เคยทำ
สภาพนี้อะไรเนี่ยดูดิดูดิ
ใช่ค่ะออกมาสวยมากจากที่หนู คนละคนเลยค่ะ และที่ทำที่สำคัญคือ
เปิดเสียงให้ดูดิ
หุ่นดีมากค่ะ
อยากรู้ไหมคะ แค่ใช้สูตร หนึ่ง สอง ห้า แปดก็เปลี่ยนชีวิตการเงินได้แล้ว เดี๋ยวฉันเล่าให้ฟัง หนึ่ง เก็บเงินอย่างมีเป้าหมาย สอง จากวิธีคิดเรื่องเงิน ห้า ลงทุนให้เงิน